รถที่วัดภูมิลินทร์กุดีทองนะคะ ที่อยู่อำเภออัมพวาค่ะ แล้วก็กำลังจะพาเพื่อนๆไปที่ร้านอาหารสไตล์เก๋ๆน่ารักน่ารักที่อยู่ในสวนมะพร้าวนะคะ นั่นก็คือร้านเพลินวิวชิวพุงค่ะ แรกนี้นะคะ กี้ก็จะขี่สกูตเตอร์ จากวัดภูมิรินทร์กุดีทองนะคะ ไปร้านเพลินวิวชิวพุง ที่อยู่ตำบลคลองเขินค่ะ โดยกี้จะใช้เส้นทางนะคะ ขี่สกูตเตอร์ไปตามถนนหมายเลข 325 ค่ะ ข้ามแม่น้ำแม่กลองด้วยสะพานสมเด็จพระศรีสุริเยน และต่อจากนั้นค่ะ ก็จะขับไปตามถนนสส3010 จนไปถึงร้านเพลินวิวชิวพุงเลยนะคะ โดยระยะทางที่ใช้นะคะในช่วงแรกนี้นะคะ ก็จะประมาณ 7 กิโลเมตรค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันนะคะ ว่าเจ้า Race X 5,000 วัตต์คันนี้นะคะ ที่มาพร้อมกับแบตเตอรี่ 25 แอมป์จะทำระยะทางได้ไกลแค่ไหนนะคะ ช่วงล่างจะแน่นจะหนึบไหม ขี่แล้วจะเป็นยังไง ขี่แล้วจะสนุกไหม เดี๋ยวเพื่อนๆ ตามกี้ไปดูเลยค่ะ แล้วกี้ก็มาถึงร้านเพลินวิวชิวพุงแล้วนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันค่ะ ว่าในร้านจะมีเมนูเก๋ๆอะไรให้เราได้เลือกบ้างนะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะ กี้ก็มาเป็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆตามกี้ไปเลยนะคะ วิวชิวพุงค่ะ เดี๋ยวกี้ขอเติมพลังก่อนนะคะ และเดี๋ยวกี้จะไปขี่รถเที่ยวที่อัมพวาค่ะ และต่อจากนั้นนะคะ จุดมุ่งหมายที่เราจะมาเที่ยวงานลอยกระทงนั่นก็คือวัดภูมิลินทร์ค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันช่วงเย็นเลยนะคะ ที่ร้านนะคะ บรรยากาศร่มรื่นมากค่ะ เจ้าของร้านก็เป็นกันเองมากเลยนะคะ ชาวสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่จะมาทานอาหารที่นี่นะคะ ก็สามารถขอชาร์จแบตได้ฟรีนะคะ ร้านนี้นะคะเพื่อนๆ จะเป็นร้านอาหารที่อยู่ในร่องสวนมะพร้าวแบบนี้ค่ะ อากาศจะดีมากๆเลยนะคะ ใครที่มาอัมพวาก็แวะมาอุดหนุนได้นะคะ เติมพลังกันเสร็จแล้วนะคะ ก็ได้เวลาไปเที่ยวต่อแล้วค่ะ จากครั้งก่อนหน้านี้นะคะ ที่กี้ได้มาขี่สำรวจเส้นทางนี้ไว้นะคะ กี้ชอบเส้นทางที่ดำเนินสะดวกมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆก็จะเห็นได้เลยค่ะว่าเส้นทางนี้นะคะ มองไปสองข้างทาง ก็จะเต็มไปด้วยต้นมะพร้าว ต้นกล้วยนะคะ มองไปนะคะ ก็จะเห็นสีเขียวแบบนี้ค่ะ เกือบตลอดเส้นทางเลยนะคะ อากาศที่นี่นะคะ ก็สดชื่นมากๆเลยค่ะ ถนนที่นี่ก็ค่อนข้างดีเลยค่ะ มีเลนจักรยานนะคะ เกือบตลอดเส้นทางเลย และที่กี้ชอบมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือที่นี่จะมีโค้งสวยๆเยอะเลยค่ะ และวันนี้นะคะ ช่วงขากลับนะคะ กี้จะขี่กลับแบบยาวๆเลยค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันนะคะ ว่าเจ้า Race X คันนี้ แล้วก็โค้งสวยๆที่นี่จะเป็นยังไง ตามกี้ไปเลยค่ะ ขากลับวันนี้นะคะ กี้ก็จะใช้เส้นทางจากดำเนินสะดวกค่ะ ไปทางอำเภอบางคนทีนะคะ โดยใช้ถนนหมายเลข 4013 ค่ะ และต่อจากนั้นนะคะก็จะขับต่อไปจนถึงวัดภูมิลินทร์กุดีทองที่อยู่อำเภออัมพวานะคะ เราจะไปเที่ยววันลอยกระทงกันที่นั่นค่ะ แต่ก่อนที่จะไปถึงวัดภูมิลินทร์กุดีทองนะคะ กี้ก็จะมีแวะเช็คอิน ตรงคลองแควอ้อมค่ะ กี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าจะมีเพื่อนๆคนไหนเคยไปแล้วหรือยังนะคะ เดี๋ยวเราไปที่นี่ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะ กี้ก็มาถึงสะพานแควอ้อมแล้วนะคะ ตรงสะพานนี้นะคะเพื่อนๆ มองไปทางด้านซ้ายมือค่ะ ก็จะเห็นเป็นสะพานแขวนนะคะ เดี๋ยวเรามาแวะเช็คอิน ถ่ายรูปกันตรงนี้สักครู่หนึ่งก่อนนะคะ และเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่วัดเพื่อไปถ่ายรูปที่สะพานแขวนกันต่อค่ะ เข้ามาด้านในวัดแล้วนะคะ สะพานแขวนนี้นะคะ จะตั้งอยู่ในวัดปากน้ำคลองแควอ้อมค่ะ สะพานแขวนนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของที่นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆ ตามกี้เข้าไปดูด้านในเลยค่ะ ออกจากวัดปากน้ำคลองแควอ้อมมาแล้วนะคะ เราก็จะขับไปต่อที่วัดภูมิลินทร์กุดีทองค่ะ เพื่อไปเที่ยวงานวันลอยกระทงกันที่นั่นนะคะ และระหว่างทางนะคะ ก่อนที่กี้จะไปถึงวัดภูมิลินทร์กุดีทองนะคะ เส้นทางที่กี้ขับผ่านนะคะ ก็จะมีการประดับด้วยไฟนะคะ สีสันสวยงามมากๆเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปเดินเที่ยวงานวันลอยกระทงกันนะคะ เดี๋ยวกี้ขอพูดถึงเจ้า Race X 5000 วัตต์คันนี้สักนิดหนึ่งนะคะ วันนี้ค่ะ กี้ขี่แบบยาวๆเลยนะคะ ด้วยระยะทางประมาณ 45 กิโลเมตรค่ะ เกือบตลอดเส้นทางเลยนะคะ กี้ทำความเร็วอยู่ที่ 40-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ เจ้า Race X 5000 วัตต์คันนี้นะคะ ขับสนุกมากๆเลยค่ะ ช่วงล่างก็ให้ความนุ่มนิ่งมากเลยนะคะ เวลาออกตัวก็ไม่กระชากอย่างที่กี้คิดไว้เลยค่ะ แต่กี้ก็ต้องขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าเจ้า Race X 5000 วัตต์คันนี้ไม่เหมาะกับสายพกพาเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าน้ำหนักค่อนข้างเยอะค่ะ แต่ถ้าใครเป็นสายขี่แบบยาวๆนะคะ แบบสตาร์ทตั้งแต่หน้าบ้านเลยค่ะ เจ้า Race X 5000 วัตต์คันนี้ กี้คิดว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลยค่ะ มาถึงวัดภูมิลินทร์กุดีทองแล้วนะคะ ไปค่ะ เข้าไปดูด้านในกันนะคะ ว่าบรรยากาศในงานจะคึกคืนแค่ไหนนะคะ ตอนนี้กี้อยู่ที่วัดภูมิรินทร์กุดีทองค่ะ บรรยากาศด้านในงานนะคะคึกคืนมากเลยค่ะ ด้านในงานนะคะก็จะมีโซนขายสินค้าประจำตำบลค่ะ การแสดงดนตรีของเยาวชนนะคะ แล้วก็จะมีร้านขายของเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูการประกวดนางนพมาศแม่ลูกกันนะคะ
เข้าประกวดหมายเลข8ได้แก่
การประกวดนางนพมาศของที่นี่นะคะ ก็จะแตกต่างจากที่อื่นค่ะ เพราะว่าจะเป็นการประกวดนางนพมาศแม่กับลูกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกระทงสายกันนะคะ ว่าจะสวยแค่ไหนนะคะ ตามกี้ไปเลยค่ะ
จุดปัจจัยลูกหลานร่วมมานะครับจบก่อนอธิษฐานแล้วก็ใส่โซ่ไว้เพื่อสร้างสิ่งของของวัดโคกประดิษฐ์ของเรานะครับ ขอกราบสวัสดีครับ
ที่วัดภูมิลินทร์กุดีทองนี้นะคะ จะมีงานลอยกระทงกาบกล้วย เป็นประจำทุกปีเลยค่ะ นอกเหนือจากความสวยงามของการลอยกระทงสายแล้วนะคะ ก็จะมีการประกวดเรือไฟค่ะ ที่สวยงามมากๆเลยนะคะ และปีนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นปีที่โชคดีของกี้นะคะ ที่ได้อยู่ร่วมพิธีลอยกระทงพระประทีปพระราชทานด้วยค่ะ